เอ่อ ปีที่แล้วบ้านเรารถไฟฟ้าพรวดขึ้นไปเลยนะครับปีก่อนนู้นแค่ประมาณประเทศไทยมีรถไฟฟ้าประมาณไม่กี่ไม่กี่พันคัน ปีที่แล้วทะลุไปเป็นเป็นหลายเป็นหมื่นคันสองสามหมื่นคัน เหตุผลก็คือเอ่อ คนให้ความสนใจในการเปลี่ยน mindset ของตัวเองมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นปัญหาอย่างนี้ครับ เมื่อสองวันที่แล้วผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่คนเอารถยนต์ไฟฟ้าต่อคิวกันยาวเป็นกิโลกิโล ที่รัฐ ผมไม่แน่ใจว่าที่ที่ชิคาโกที่ไหนไม่แน่ใจ โอ้คุณโน้ต <coughs> มันถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่าเมืองไทยก็คงมีโอกาส แน่นอน นะครับถ้าสถานีการชาร์จเนี่ยมันไม่โตให้ทันเท่าๆกับ
เอาถามคนที่ใช้จริงๆครับ
เอ่อการ การใช้การบริการเอ่อการใช้รถ
คุณนารากรครับ คุณนารากรมีความคิดเห็นยังไงครับ
อืม
ในขณะที่ใช้รถไฟฟ้ามา ผมคิดว่าพี่น่าจะหกเดือนแล้วใช่ไหมเกินแล้วใช่ไหม
เกินค่ะเออเดือนนี้เดือนที่สิบแล้วค่ะ
ตา
เป็นปีแล้ว
เออเป็นไง
ใช้มาสิบ
มั้งคุณใช่ไหม
ไหนบอกคุณใหญ่สิว่าคุณกังวลแบบที่คุณใหญ่กังวลไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
เห็นไหม
จะไม่กังวลค่ะพี่ใหญ่
คุณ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 ตาคุณตาไม่ได้ออกไปไหนนี่คุณคุณตาคุณตาลองลองไป
ไปพี่ตาเขาก็ไปที่แหละคุณ
ลองไปตอนสงกรานต์เนี่ยสมมติสมมติสงกรานต์ปีใหม่สิเนี่ยอันเนี้ยอย่างสิบสิบสิบสามเมษาเนี่ยถ้าเราบอกว่าสมมติโอโอเคว่ารถรถคนไทยใช้รถไฟฟ้ากันนะงานเนี้ยระหว่างทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเป็นเรื่องแน่นอน
อ่า อ่า
ถ้าถ้าตกไม่ทัน
อ๋อ ไอเรื่อง
ใช่ไหม
เออเออเป็นได้เป็นได้เป็นได้
ชาร์จแบตใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เรื่อง อืมแต่คิดว่าเราอะไม่ได้ต้องกังวลขนาดนั้นเพราะมันสมมติว่าชาร์จเต็มมันวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยอะสี่ร้อยอย่างอย่างรถที่ต้าใช้ตอนนี้คือสี่ร้อยแปดสิบเราก็เราก็วางแผนได้ถูกไหมคะมันก็ทำให้เราต้องวางแผนที่ว่าที่ที่เราไม่กังวลเราไม่เอ้ยเรากังวลกังวลเพราะว่าเราเนี่ยติดอยู่กับความคุ้นเคยติดอยู่กับความเคยชินว่าวิ่งไปไหนอะมันก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ทั่วไปแวะปั๊มก็ได้ปั๊มปั๊มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าแต่ถ้า ครับ ผมผมคิดอย่างนี้คุณตา
อ่า
ผมคิดว่า daily use เนี่ยอย่างเช่น <coughs> เช้าออกไปทำงานใช่ไหมครับวิ่งในกรุงเทพกลับมาเนี่ยวันหนึ่งมันก็ไม่ถึงสี่ร้อยแปดสิบกิโลแน่นอนผมว่าวันหนึ่งเต็มที่ก็มาสักร้อยโลอะนะครับเต็มที่แวะไปแวะมาแต่ถ้า
ใช่ ใช่
คุณจะออกทริปไกลๆเนี่ย ถามผมนะ ผมจะใช้ไฮบริด นะครับผมไม่กล้าใช้ไฟฟ้าแน่นอนเพราะว่า
ออกทริปไกลๆอ่ะเราก็เราก็หนึ่งเราก็ไม่ได้ไปบ่อยๆถูกไหมพี่
ใช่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 
ทริปไกลๆหนึ่งเราก็ไม่ได้ไปบ่อยๆเราก็วางแผนได้ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราก็วิ่งทริปไกลๆทุกวันไงพี่อย่ากังวลอะไรมากไปเลยชีวิตเราอะใช่ไหมชีวิตเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆพี่
<laughs> เปล่าเปล่า
เออ
โอ้
ผม
เห็นไหม
ตัวผมเองผมไม่ได้กังวลนะ
ไม่ตอบเองแล้วผมให้คุณนารากรตอบเห็นไหม
ผมผมผมไม่ได้กังวลนะคุณตานะ
เออพี่ไปนั่งกังวลนู่นกังวลนี่ทำไมพี่
ผมผมผมแค่คิดคิดคิดแทนคนทั่วๆไปที่ใช้ ถ้าจำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนั้นสถานีในการชาร์จมันควรจะต้องเติบโตตามรัฐรัฐควรจะต้องรีบส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดให้เกิดสถานีชาร์จเยอะๆซึ่งตอนนี้ผมเท่าที่ผมทราบนี่นะมันมีหลายเจ้าแล้วที่ของเอกชนที่เข้ามาทำเนี่ยยกตัวอย่างเช่นของของกลุ่มฟอสเนี่ยเต่าบินเนี่ยนะครับเขาทำเต่าบินตอนนี้เขามาทำ
เอาแล้วเหรอ
กิ้งกิ้งก่ากิ้งก่า
เออ
อี วี
เออ
ชื่อกิ้งก่าอี
น่าสนใจมาก
วี นะแล้วก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทำเหมือนกับตู้เต่าบินไงฮะก็ให้เอกชนเข้าไปไปซื้อไปเช่าติดตั้งเอาไว้แล้วก็ชาร์จตามตามบ้านตามรายทางคือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าสนุกครับที่ไหนก็มีที่ชาร์จแล้วก็จะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนครับผม
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับ
ครับ
ขออนุญาตผมได้คุยกับผู้บริหารปตท โอ อาร์ นะครับพี่
ครับ
ก็คุยถามเรื่องเนี้ยนั่งคุยกันบอกว่าเอ๊ะปตทมีปัญหาไหมท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าพี่มนชัยจะเอาง่ายๆมอเตอร์โชว์เนี่ยขายรถไปเท่าไหร่
อืม
แล้วเป็นยอดเปอร์เซ็นต์รถสันดาปเท่าไหร่รถไฟฟ้าเท่าไหร่นะฮะเช็คแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แกบอกว่าธุรกิจเนี่ยของของน้ำมันเขายังไปได้อยู่เพราะรถยังใช้อย่างน้อยก็ต้องเจ็ดปีสิบปีใช่ไหมฮะ
ครับ
และช่วงนี้ทางปตท โอ อาร์ เนี่ยก็จะเพิ่มไอ้ที่ชาร์จเนี่ยไปตามปั๊มน้ำมันต่างๆอ่ะพี่ใหญ่นะฮะเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะอันนี้อันนี้ปตทเล่าให้ฟังตอนนี้ต้องถามพี่ต๊ะผมเนี่ยบอกพี่ต๊ะเลยว่าผมนี่ก็แหมหลงไหลไอ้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 นะ
ครับ
บี วาย ดี มากเลยพี่ต๊ะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีค่ะชอบมากค่ะชอบมากถ้าพูดถ้าพูดถึงสมรรถนะแบบว่าเร่งความเร็วอะไรอย่างนี้นะดีค่ะดีกว่ารถสันดาปซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วถ้าพูดถึงอ่าถ้าคุณนศที่พูดเหมือนว่ามันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเนาะมันมีแสงมันมีไฟอะไรเงี้ยก็ยอมรับแต่แต่เราก็มองว่าเออมันมันก็มีลูกเล่นอะไรเยอะดีมันมีลูกเล่นเยอะ แล้วก็เวลาเราใช้เนี่ยมันก็เหมือนกับเรากำลังใช้คอมพิวเตอร์อะค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่หน้าจอหมดเลยความนุ่มนวลช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยต้าโอเคนะแล้วก็ว่าต้าโอเคอาจอาจจะเป็นเพราะว่าต้าไม่คิดมากเหมือนเหมือนพี่ใหญ่ค่ะต้าไม่กังวลอะไรตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กอะไรอย่างนี้พี่ใหญ่ต้าโอเคมันก็
พี่
ผมผม
พี่ตาคะ
ใช้ได้
ผมผมเลือกเยอะผมเลือกเยอะ
เออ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 นั่นแหละพี่ใหญ่พูดออกมาถูกต้อง <laughs> นี่
พี่ตาคะ
ค่ะ
ตอนรถติดเนี่ยได้ดีดกีตาร์บ้างไหมคะ
โอ้ไม่ <laughs> คือ
ดีดกีตาร์ข้างๆประตูอะ
คือ คือต้องมองว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยไอ้ที่ที่เรามีประเด็นสองจุดห้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอย่างน้อยรถที่เราใช้ที่เราวิ่งไปบนท้องถนนน่ะเราก็เป็น ฝุ่นควันมลพิษแล้ว ใช่ไหมคะ
คุณตา มีวันไหนที่ลืมชาร์จบ้างไหม
เออมีค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้องชาร์จทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งชาร์จสักครั้งสองครั้งเองอะค่ะ
อ๋อโอเค
เราไม่ต้องชาร์จทุกวัน
อ๋อ เพราะเราวิ่งไม่เราวิ่งประมาณร้อยร้อยกว่ากิโลประจำไม่ไม่เกินเนี้ยเนาะประมาณเนี้ยอืม
อ่า ค่ะ คุณคุณเพอร์แจมบอก play safe ก่อน อย่างน้อยใช้ไฮบริดค่ะ ไว้ให้ร้านสะดวกซื้อทุกสาขา มีตู้ อี วี Charger รถ อี วี ก็น่าจะมาเยอะค่ะ โอ้ยคุณเพอเราวิ่งทุกวันเนี่ย มันไม่ได้ถึงอยู่แล้วสี่
มันมันมีมันมีอย่างนี้
อาทิตย์หนึ่งชาร์จครั้งเดียวค่ะ
<coughs> มันมีอย่างนี้คุณตะคือตอนนี้เอ่อหลายเอกชนหลายรายรวมทั้งปตทด้วยเขาคิดเรื่องของ การทันทำเป็น substation นะครับก็คือ เอ่อจอดแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่งซึ่งประเทศจีนหรือประเทศ ยุโรปประเทศไหนนะ ฮะก็ทำแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้แพลตฟอร์ม จุดติดตั้งของรถของแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องเหมือนกันหรืออาจจะกำหนดว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ได้ยี่ห้อนี้ไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นได้ผมว่าปัญหาทุกอย่างจบเลยครับแล้วก็ แล้วก็เราก็สามารถเข้าปั๊มใช่ไหมเลี้ยวเข้าปั๊บเสร็จปั๊บจอดปั๊บอ่าใช้เวลาไม่เกินสองห้านาที ถอดเอาแบตเตอรี่เก่าแล้วเอาแบตเตอรี่ใหม่ใส่เข้าไปเลยเป็นต้นผมว่าอันเนี้ยมาแน่นอนครับเพราะว่าเท่าที่คุยกับทางปตทก็คิดเรื่องนี้อยู่ครับครับผม
ถ้าพี่ใหญ่ถ้าคนที่คอยกังวลน่ะ คอย play safe อ่ะ คอยแต่จะคิดรอว่ารอไอ้ตรงนี้มาก่อน รอปั๊มมาก่อน รอเปลี่ยนรอรอรอ มันก็ยังไม่มีคนใช้เยอะๆถูกปะไม่เกิดไง แต่ถ้าเราทุกคนใช้กันเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวมันก็ตามมาเอง มันเป็นเรื่องของ demand supply ไงคะ
จริงๆผมผม ผมคิด จริงๆยังไงปีนี้ผมก็ต้องหานะครับผมก็ต้องหาซื้อรถไฟฟ้าอย่างน้อยสองคันละ นะครับใช้ใน อาของตัวเองด้วยแล้วก็บริษัทด้วย ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าพอดี มันมีแบบ <coughs> กลางๆมันไม่มี ก็อาจจะดู บี วาย ดี อย่างที่คุณต้าบอกนะครับหรือเป็น Great Wall ไฟฟ้าก็ยังไม่มา
พี่ใหญ่
จะไปเอาไทย
ระดับพี่ใหญ่อะทนดเลย
เอา จะไปเอาไทยคานเหมือนคุณนศเนี่ย
อยู่คันหนึ่งแล้วฮะ
ไทยคานมันก็ไม่วิ่งได้เท่าไหร่คุณนศห้าร้อยโลใช่ไหม
ห้าร้อยโลห้าร้อยโลเฮ้ยสั่น
เออนั่นน่ะ
เออ
ไม่ได้นะนี่รถไม่มีนะเดี๋ยวเอาละ
สิ อ่า
พี่ใหญ่ต้องรีบจองนะเออ
นี่ คุณผมเนี่ยนะใช้ออร่ากู๊ดแคทนะ
<laughs> อืม
รับส่งเลือดนะสายสุพรรณบุรีกับสายกาญจนบุรีทุกวันนะเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มนะ
เออ
โคตรมีความสุขเลยใช่ไหม
ลูกน้องไม่เห็นบ่นสักคำผมถามจับไหล่เฮ้ยเป็นไงบ่นไหมมีอุปสรรคอะไรไหมเธอเอารถไฟฟ้าไปใช้ขับรับเลือดเนี่ยไม่มีเลยครับพี่ happy ดีนี่
เออ
อืม
เห็นไหมนี่เขาขับทุกวันวันละสี่ร้อยโลนะคุณ
เออ
พี่นศ
มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Volvo ฮะซึ่ง Volvo เขาประกาศ Volvo เป็นเจ้าแรกในโลกที่ประกาศว่าปี
เออวอลโว่ดีนะ
สองพันยี่สิบห้า คืออีกสองปีเนี่ย Volvo จะไม่มีรถน้ำมันแล้วนะครับ วอลโวเป็นเจ้าแรกในโลกที่ประกาศผลิตรถสันดาปอีกต่อไป ดังนั้นตอนนี้วอลโวเขาก็พยายามพัฒนาตรงนี้แต่ตอนนี้วอลโวปัญหาคือมันก็ยังวิ่งได้น้อยอยู่คุณโน้ตวิ่งได้แค่ ที่ผมเคยเอามาใช้วิ่งได้แค่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโล รุ่นใหม่ก็วิ่งประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลอะไรเงี้ยก็ยังน้อยอยู่นะครับ
อ่ะก่อนจะก่อนจะจบคราวนี้เนี่ยนะผมคิดว่าอย่างนี้ เอ่อวงการรถยนต์นี่มันได้เปลี่ยนไปแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยรถที่มีอัลกอริทึมแล้วก็มีโปรแกรมที่ดีที่สุดโลกก็คือเทส ครับ
อืมครับ
เออผมก็ขับเทสลาผมก็รู้ว่าเออมันก็เก่งจริงเพราะว่ามันเป็นการชาร์จแล้วฮะแล้วก็การระบบที่จัดการพลังงานได้ทำได้ขับได้ไกลที่สุดนะแต่วันนี้นะครับเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Volvo ค่ายจีนนะครับไม่ว่าจะ Great Wall Motor คือเรื่องระยะทางไม่ใช่แล้วก็อัลกอริทึมไม่อาจจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะซื้อรถไฟฟ้าซื้อได้ยี่ห้อเดียวคือ
อืม
Tesla ปัจจุบันไม่ใช่แล้วถูกไหม
ครับ อืม
แล้วกลายเป็นว่าเทคโนโลยีที่ที่
ใช่ใช่ใช่
Tesla เคยมีนำเหนือคนอื่นเนี่ยแทบไม่มีเหนือแล้วนะ
อืม
ยี่ห้ออื่นตามทันหมดแล้วนะวันเนี้ย ลองคิดดูดีๆตอนนี้ถ้ามันทำต่อไปนี่นะครับผมเห็นสองทางรถยุโรปเนี่ยผมเห็นว่าเอ่อเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยยังใช้เยอะอยู่นะ Volvo
อืม
เอ่อ Volks Audi เอ่อ Porsche ที่ผมใช้อยู่เนี่ยกินไฟเยอะนะ
ครับ
แต่ก็เอ่อ เข้ามาทดแทนด้วยแบตที่ก้อนใหญ่และก็ระบบการชาร์จที่เร็ว
อืม
เนาะส่วนเอ่อเทสลาเนี่ยแบตก็เล็กกว่าขับได้ไกลกว่าแต่ชาร์จช้า
อืม
รถจีนก็จะคล้ายกันรถจีนก็คือว่าแบตก้อนไม่เยอะนะใช้พลังงานไม่เยอะแต่ว่าชาร์จได้ช้าด้วยตัวอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ในรถนั่นแหละ
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นถ้ายุโรปเนี่ยแบตก้อนใหญ่ชาร์จเร็ว แล้วก็กินไฟ
อืม
นะคราวนี้ผมว่าอีกปีสองปีอ่ะปัญหาพวกนี้จะหมดไป จะกลายเป็นแบตที่ขนาดพอดี ชาร์จได้เร็วนะครับแล้วก็กินไฟน้อยมาแน่นอนครับพี่ใหญ่ครับ
อีก อีกตัวหนึ่งแบตเตอรี่ อ่า ที่จะใช้เนี่ยมันก็จะหลากหลายมากขึ้นตอนนี้เมนเราใช้ลิเธียมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ลิเธียมไอออนบ้างลิเธียม
อาจ อาจจะมีโซเดียมมี อะไรนะฮะอลูมิเนียมอะไรต่างๆเต็มไปหมด
ใช่แล้วครับ
ครับ ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารถไฟฟ้า ที่บ่นๆกันเนี่ยนะครับพี่ตะใช้นะครับผมใช้แบบใช้แบบ โคตรใช้เนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีใครบ่นสักคำว่าแบบเอ้ยไม่มีที่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีครับ ยากมากครับ อ่ะ
โอเค
สงกรานต์ผมยอมรับอ่ะเพราะว่าทุกคนก็แห่กันไปนะคุณอย่าไปคิดอะไรคุณใหญ่คุณไปเอ่ออะไรนะปตทปักธงชัยอ่ะคุณเข้าได้เลยเหรอ
ค่ะ อ่า
สงกรานต์อ่ะ
<laughs> ใช่
คนเป็นล้านเลยนะ
ได้ เออ
เออมันจะไปว่ารถอี
เลี้ยวเข้ายังไม่ได้เลย
วีได้ยังไงอะคุณ